เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับผมอีกแล้วโมย่าท่านผู้ชม วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมอะไรท่านผู้ชม ตามชื่อคลิปเลยตามที่หน้าปกคลิปเขียนไว้เลย เป็นการลง mod ท่านผู้ชม ลง mod Dying Light The Beast ท่านผู้ชม ที่กำลังเป็นกระแสในช่วงนี้เป็นเกมอะไรนะซอมบี้ free running ต่อยตีหนีผีตอนกลางคืนบาบาบาซึ่งเกมนี้ผมชอบมากผมเล่นมาทุกภาคท่านผู้ชม ทุกภาคบอกวะมีภาคแรกภาค 2 ที่กระแสไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะตัวเอกไม่ใช่คายอะมันไม่ใช่ตัวหลักจากภาคแรกอะก็เลยแบบกระแสไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ภาค 3 รู้สึกจะกลับมาในชื่อภาคว่า Dying Light The Beast นะ ที่ต้องชื่อว่า The Beast ก็คือพระเอกแม่งโคตรปีศาจร้ายอะท่านผู้ชม แบบแม่งกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วอะ <laughs> เหมือนจะได้รับเชื้อจากภาคแรกป่ะถ้าผมจำไม่ผิด มาเราอย่ามานอกเรื่องดีกว่า เรามา อะไรกันก่อนเลยท่านผู้ชมมา ซึ่งง่ายๆเลยท่านผู้ชม การที่เราจะลง mod ภาษาไทยใน Dying Light ได้เนี่ย ขั้นตอนแรกเลยคือ เราต้องมีเกมก่อนนะ ง่ายๆเลยคือเราต้องมีเกม ซึ่งถ้าเรามีเกมแล้วสิ่งที่เรามีต่อมาก็คือ นี่ท่านผู้ชมแพลตฟอร์ม Xmod มาเดี๋ยวผมจะจับมือทำให้เลย ขั้นแรกเนี่ยให้เราพิมพ์ Xmod นะในหน้าเว็บซึ่งมันก็จะขึ้นมาเลยอันแรกให้เรากดเข้าไป นี่กดเข้าไปเราก็จะมาอยู่หน้านี้นะ หน้า mod ซึ่งหน้าตัวเว็บไซต์ ซึ่งก็จะมีหลายภาษาให้เราเลือกเลย แต่ว่าณที่นี้เป็นภาษาไทยดีกว่า ก็จะมี หลายอย่างเลยท่านผู้ชมมีตัวช่วยเกม mod เกม แล้วก็มีตรงบัญชีนะ แต่ว่าหลักๆเลยก็คือเราจะโหลดตรงนี้ ใช่ท่านผู้ชมเรากดโหลดเข้าไป แล้วก็ผมจะไม่สอนวิธีลงนะ วิธีลงก็จะง่ายมากท่านผู้ชม ก็ไปแตกไฟล์อะไรในโฟลเดอร์ของท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมลงไว้อะมันง่ายมาก แล้วท่านผู้ชมก็เปิดตัวแพลตฟอร์มมันขึ้นมานะ ก็จะมาอยู่หน้านี้จะมาอยู่หน้านี้เลย แล้วสิ่งที่ผู้ชมทำต่อไปก็คือเข้าไปในเขาเรียกว่าอะไร เข้าไปในคลังนี่ แล้วก็ผมลืมบอก Xmod มันมีแบบมีเกมเยอะมากเลยนะ เนี่ย มีทั้งอะไรอะ Stellar Blade The King is Watcher เกมที่หลายเกมมากเลยเดี๋ยว Black Myth Wukong Elden Ring เยอะมากอะ Power ก็มีนะแปลไทย Hollow Knight Hollow Knight 2 ก็มี นี่นะผู้ชมก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็ง่ายมากท่านผู้ชม การที่เราจะลง mod การที่เราจะติดตั้ง mod เนี่ย มันจะมีตรงนี้อยู่ มันจะมีแปล ซึ่งถ้าเรากดตรงเนี้ยมันจะแปลให้เราหมดเลย แต่ว่าซึ่งมันยังแปลไม่ได้ท่านผู้ชม ซึ่งเราต้องทำขั้นตอนนี้ก่อน แล้วเข้ามาใน Steam กดคลิกขวาแล้วก็กดคุณสมบัติท่านผู้ชม ให้ไปที่ทั่วไปนะ แล้วก็กดภาษาเป็นภาษาจีน ตัวย่อ ซึ่งเราต้องทำอย่างนี้ก่อน เพราะว่าทาง Xmod เนี่ยก็เป็นโปรแกรมจากจีนนะ ก็น่าจะแปลจากจีนเป็นไทย แต่ว่ามันก็มีบางเกมที่แปลจากไทยเป็น เอ้ยแปลเป็นไทยเป็นไทยทำไมวะ แปลอังกฤษเป็นไทยอ่ะ เนี่ยแล้วเราก็รอมันโหลดท่านผู้ชม นี่พอเราโหลดเสร็จเรียบร้อยเราก็กลับมาหน้า Xmod ใหม่ท่านผู้ชมแล้วก็กดตัวนี้นะนี่ คราวนี้มันจะเป็นการแปลแบบสมบูรณ์แบบแล้ว แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมทำไม่เป็นมันจะมีบทช่วยสอนอยู่นะเนี่ยแค่ท่านผู้ชมกดตรงเนี้ยฟึบแล้วมันจะมาโผล่หน้านี้เว้ยท่านผู้ชมเนี่ยบทช่วยสอนในการแปล Dying Light ก็คือขั้นตอนแรกให้เข้า Dying Light ที่บน Steam Library คลิกที่อันนั้นแหละท่านผู้ชมคุณสมบัติแล้วก็เนี่ยเห็นปะเรากดคลิกขวากดคุณสมบัติแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวจีนย่อนะแล้วก็มากดตรงแปลปุ๊บเข้าเกมมันก็จะแปลให้เลยเว้ย easy แล้วก็พอเรากดเข้าเกมใช่ไหมท่านผู้ชมมันก็จะหาแบบหาไฟล์เกมให้เราอัตโนมัติเลยแต่ถ้าสมมุติว่าเราหาไม่เจอหรือหาไม่ได้เราก็สามารถเพิ่มเกมได้นะเพิ่มเกมจากคลังเกมหรือว่าข้อมูลเกมที่เราไปซื้อมาท่านผู้ชมแล้วก็ก่อนที่ผมจะกดเข้าไปดูท่านผู้ชมขอรับชมสิ่งที่น่าสนใจเพียงสักครู่เคยรู้สึกไหมว่าเกมที่คุณชอบเล่นมันยังขาดอะไรบางอย่างอยู่ เล่นไปซ้ำๆก็ไม่เคยจะท้าทายหรือบางทีก็อยากจะลองอะไรใหม่ๆบ้างแม้แต่พี่เต่าทองก็ยังเอาชนะไม่ได้ ผมขอนำเสนอ Xmod แพลตฟอร์มรวม mod สำหรับเกม Single Player ที่จะยกระดับประสบการณ์การเล่นของคุณไปอีกขั้นไม่ว่าจะเป็น mod เปลี่ยนภาษาเลือกภาษาที่ต้องการเพียงแค่คุณกดดาวน์โหลดเป็นอันเสร็จสิ้นง่ายปะล่ะหรือจะเป็นระบบเกมที่ท้าทายยิ่งขึ้นต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลยเอาดิเอาดิต้นเกมเล่นไว้เยอะอีกตัวหนึ่งพี่เต่าทองเหรอพี่เต่าทองก็ไม่รอดผมหรอกนะ <laughs> สนุกว่ะหรือแม้แต่ลูกเล่นสุดแปลกที่เกมต้นฉบับก็ไม่มีถ้าผมคูณความเร็วของการวิ่งเข้าไปถึงระดับ 9 มันจะเป็นยังไงวะ โอ้โห นี่มันเป็นอย่างนี้นี่เองโคตรไวอะผมไวยิ่งกว่า The Flash อะตอนเนี้ย เร็วเกิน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 วิธีติดตั้งก็ง่ายแสนง่ายเพียงแค่ค้นหาคำว่า Xmod บนหน้าเว็บกดลิงก์แรกที่เจอแล้วเราก็จะเข้าสู่ตัวหน้าเว็บหลักของ Xmod เขามีภาษาไทยรองรับด้วยนะจ๊ะติดตั้งง่ายภายใน1คลิก และที่สำคัญมี mod หลากหลายคุณเลือกเล่นตามสไตล์ของตัวคุณเองและ Xmod ยังแจกฟรี VIP 2 ชั่วโมงสำหรับผู้ที่เปิดใช้งานบัญชีครั้งแรกและที่สำคัญยังมีโค้ดส่วนลด 22% สำหรับการเติมเงินครั้งแรกและเพียงเท่านั้นยังไม่พอสำหรับเพื่อนๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ผมมีของขวัญพิเศษมานำเสนอเพียงใช้รหัสส่วนลดโมย่าคุณผู้ชมก็จะได้รับสิทธิพิเศษลดมากสุดถึง 35% โอ้โหของอย่างแจม อย่าปล่อยให้การเล่นเกมของคุณธรรมดาอีกต่อไปลอง Xmod แล้วคุณจะรู้ว่า Single Player ก็สนุกไม่แพ้ใคร ฟืบเป็นไงท่านผู้ชมเห็นไหมภาษาไทยครบถ้วนเนี่ยพอเราเข้าเกมมามันจะขึ้นคำเตือนนะว่าเกมของคุณดูเหมือนจะใช้ข้อมูลที่ถูกปรับเปลี่ยนก็คือเหมือนจะมี mod เข้ามาท่านผู้ชมแล้วก็พอเรากดเข้าเกมอ่ะท่านผู้ชมมันจะเป็นเสียงจีนอยู่นะเพราะว่าเราอ่ะใช้เหมือนที่เราเปลี่ยนเป็นตัวจีนย่อเราจะต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ท่านผู้ชม นี่เห็นปะมันแปลเป็นไทยหมดเลยโคตรจะดีนี่ไปเป็นไทยหมดเลยแล้วเสียงเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นเสียงภาษาอังกฤษนะนี่คราวนี้ตัวในเกมเราก็จะกลายเป็นภาษาอังกฤษแล้วเว้ยแล้วเราก็ไปทดสอบกันดีกว่าท่านผู้ชม ทดสอบมาเลย ขอต้อนรับสู่ Dying Light ท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมเรามาทดสอบกันดีกว่า นี่มันก็จะแปลหมดเลยนะทั้งบทพูดทั้งแบบเนี่ยเห็นปะมีดแกะสลัก 39 31 ในการฟันความเสียหาย ซึ่งมันอาจจะไม่ได้แปล 100% นะท่านผู้ชม แต่ว่าแบบไปได้เลย ดีเลยแหละ ไม่ใช่ไม่ดี คือเยี่ยมเลยแหละ ดูดิ พวกแปลต่างๆ นานากระสุนปืนกล กระสุนปืนพก กระสุนปืนไรเฟิล แปลหมดเลยนะ ระเบิดมือระเบิดทั่วไป ทักษะก็นี่ การลงจอดแบบ active ลดความเสียหายจากการตกและรักษาโมเมนตัมของคุณไว้ กด C ค้างก่อนจะลงจอด <laughs> แม่งมาเป็นยานบินเลย นี่เห็นปะเข้าสู่ Beast Mode เมื่อ Beast Mode ทำงานเมื่อเกจ Beast Mode เต็มแล้วให้กด X กับ Z เพื่อสิ้นสุด แม่งแปลครบทุกอย่างจริง เราไปโลดเล่นกันในโลกกว้างดีกว่าท่านผู้ชม นี่แปล quest ด้วยนะ ขอดู quest ก่อนเลยวารสารไม่แปลเป็นวารสาร ก็แปลสวยอยู่นะ แล้วก็เหมือนแบบมีแปลตรงไหนติหล่นอะไรอ่ะเราสามารถแบบแจ้ง Xmod ได้นะตัวแจ้งทางแบบ Xmod ได้เลยแบบ support เขาอ่ะเขาก็จะมาแบบไล่แก้อะไรที่มันแบบแปลแปลกๆอ่ะแต่ผมรู้สึกว่าโดยรวมดีมากเลยนะเนี่ยสายพันธุ์ใหม่ภารกิจเรื่องราวจริงๆมันต้องสลับกันนะเรื่องราวภารกิจเนี่ย หรืออาจจะเป็นภารกิจหลักเนี่ยสืบสวนกิจกรรมของบารอนบริเวณใกล้อนุสาวรีย์ตอนนี้เราไม่ต้องงูปลาปลาแล้วว่ะกดอ่านได้แบบว่าโดยที่ไม่ต้องกด skip บันทึกของเอเลนาไปสนับสนุนเขาได้ท่านผู้ชมของเขาดีจริงของเขาดีจริงเมืองเก่าเลเวล1อันนี้ขอดู map กันหน่อยขอดู map กันหน่อยนี่เห็นปะมันแปลแบบร้านขายของตกแต่งโซนมีดนี่ขบวนรถสารกลางแปลครบถ้วนอะ พื้นที่ระดับสูงบอกเลยว่าอรรถรสโดยที่เราไม่ต้องงูปลาปลาแล้วอย่าให้ผมต้องอย่าให้ผมต้องทำร้ายคุณ อย่าให้ผมต้องทำร้ายคุณ เนี่ยติดเหลืองปะเนี่ยติดเหลืองหรือเปล่าวิดีโอมันจะติดเหลืองหรือเปล่าถามว่าสนใจไหมก็ ไม่ ยิงหมดอะกลาดหมดอะยิงหมดยิงหมดเฮ้ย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 ไอ้หนูใจเย็นไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูใครเข้ามาอย่าทะลึ่งไอ้น้องอย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งกลับไปแล้วกลับเข้าฐานแล้วกลับเข้าฐานแล้วกลับเข้าฐานแล้ว ไม่ต้องงูปลาปลาแล้วอ่ะนี่ท่านผู้ชมแล้วก็มันยังมีแบบเครื่องมันจะมี mod อีกหลายตัวเลยนะนี่ทั้งแบบเรื่องการเงินอะไรอะเยอะเนี่ยกระสุนไม่จำกัดสูตรไม่ลูกศรไม่จำกัดขว้างไม่จำกัดคืออะไรวะแต่ว่าเรื่องพวกนี้ผมไว้ใจได้ผมไม่โกงหมดละผมจะเอาจริงแค่แปลไทยก็คุ้มแล้วปะจริงแค่แปลไทยก็คุ้มแล้วแล้วก็มันจะมี mod แบบเนี่ยมี mod แบบ template มาให้แล้วนะสบายมากเนี่ยลดคุณภาพกราฟิกสำหรับคนที่คอมไม่ไหวจริงๆอ่ะ โหมดการสร้างเฟรมนะซึ่งอันนั้นผมก็ใช้อยู่ท่านผู้ชมไอ้กาวเด็ด2อ่ะทำให้แบบคุณภาพกราฟิกมันดีขึ้นแล้วก็ทำให้เฟรมมันไหลขึ้นแค่นี้ก็คุ้มแล้วอ่ะอันนี้เนี่ย mod แล้วเนี่ย mod ไอตัวนี้ไม่จับเหรอไม่เอา mod ความทนทานอาวุธไม่สิ้นสุดอันนี้อย่างดีอย่างแจ่มอ่ะ แล้วเราก็สามารถแบบรายงานปัญหาแล้วว่า mod อันนั้นเป็นยังไงมันนะติดต่อ support ซึ่งมันง่ายมากท่านผู้ชมเราไม่ต้องไปลง mod เองอ่ะแค่1คลิกอ่ะ one click เท่านั้นอ่ะเนี่ย ผู้เชี่ยวชาญ FPS Graphic อันนี้น่าจะเป็น Master นะ Master FPS ก็คือน่าจะดึง FPS ของเราให้ดียิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นตำแหน่งทรัพยากรและ teleport ซึ่งพวกเนี้ยผมไม่เอาอยู่แล้วผมแค่อะอย่างที่ผมบอกแค่โหลดแปลไทยมาก็คุ้มแล้วอะแล้วก็ตัว Xmod เองก็ไม่ได้แพงนะ ไม่ได้แพงเลยอะ2เดือนเท่าไหร่ 6.9 ดอลอะ220 บาทอะ220 บาท 2 เดือนอะท่านผู้ชม ซื้อครั้งแรกนะ หรือว่าจะเป็น 1 ปี จัดไปเลย 945 บาท หรือจะเป็น 10 ปีท่านผู้ชม 10 ปีเลยปะเราอยู่กันยาวขนาดนั้นเลย เราอยู่กันยาวขนาดนั้นเชียว การที่เขาตั้งมาว่า 10 ปีเนี่ย คือ roadmap เขาน่าจะแบบว่ายาวพอสมควรอ่ะ10 ปีเท่าไหร่ 10 ปี 41.9 ดอล42 ดอลนะตีเป็นเลขกลมๆ 1,370 บาท เออ 1,370 บาทอะถ้าท่านผู้ชมกำลังดูคลิปนี้อยู่นะท่านผู้ชม ผมมีอะไร ผมมีมานำเสนอก็คือถ้าท่านผู้ชมใส่โค้ดโมย่าเข้าไปอะโมย่าตามนี้เลยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะได้ส่วนลดสิทธิพิเศษอีก 35% 35%จึ้งๆอะลบ 35%เท่ากับเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ เหลือ 140 บาทอะ140 บาท ตกเดือน 70 โอ้โห หรือ 1 ปีไป 1 ปีคุ้มๆ 1 ปีมันเท่าไหร่วะ 1 ปีมันเท่าไหร่ เออ945 บาท 945 บาท ลบ 35%เหลือ 614 บาท 614 บาท ตกเดือนเท่าไหร่ ตกเดือน 50 บาทอะตกเดือน 50 บาท จริงผมบอกเลยว่าแค่โหลดมาก็คุ้มแล้วอะแค่โหลดมา บางเกมมันไม่จำเป็นต้องใช้แบบเนี่ยท่านผู้ชม ถ้าบางเกมที่เป็นโปรอะเกมไหนที่เป็นโปรก็คือเกมนั้นจะต้องเป็นVIP นิดนึง เออ ก็คือต้องสมัครสมาชิก เหมือนบางเกมอย่างเงี้ย เราก็สามารถโหลดมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้เลยนะ เออ ซึ่งมันสะดวกมากท่านผู้ชม ก็ยังไงก็ฝาก Xmod ไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับผมนะท่านผู้ชม ส่วนคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ มาโชว์ mod โชว์ของของ Xmod ให้ดูเฉยๆว่าของเขาดีจริงท่านผู้ชม มีเป็น 5,000 เกมอะเกมเนี้ย แล้วก็จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆท่านผู้ชม Far Cry เอยเนี่ย Kingdom Come เอยแล้วก็ <laughs> ผมอาจจะไม่ได้ cast ลงนะเกมเนี้ย Dying Light the Beast อ่ะ เออ ผมอยากเล่นแบบ อยากเล่นสบายสบายชิวๆท่านผู้ชม <laughs> อาจจะไม่ได้ cast ลงแต่โอเค ยังไงก็วันนี้ก็น่าจะเพียงเท่านี้ท่านผู้ชม ฝากไว้ก็อกอ้อมใจ อย่าลืมไปสนับสนุนเขาเยอะนะครับผม bye.